对于กับ关于ต่างกันยังไง มาดูกัน เดี๋ยวมันจะอ้างอิงจากหนังสือ Standard เล่มนี้เลยนะ มาดูอย่างแรกนะในเชิงความหมายเนี่ยก็โฟกัสต่างกันแล้วครับ对于หมายความว่าจุดๆๆต่อเรื่องจุดๆๆนี้ ส่วน关于เนี่ยคือเป็นพูดถึงขอบเขตของเนื้อหาว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ยังไงไงต่อ เนื้อไหมอ่ะมาดูตัวอย่างอ่ะ对于ที่บอกว่าโฟกัสที่สิ่งนั้นๆ ที่แปลว่าจุดๆๆต่อเรื่องจุดๆๆเนี่ยคืออะไรดูนะ对于这次调查计划经理特别满意ดูนะครับ经理特别满意คือผู้จัดการพอใจมากๆใช่ป่ะเขาพอใจมากๆกับอะไรครับ เขาพอใจมากๆต่อสิ่งนี้ ก็คือ这次调查计划แผนการสำรวจในครั้งนี้ บุคคลคนนี้มีความ满意ต่อสิ่งนี้ ในขณะที่关于เราโฟกัสที่ขอบเขตของเนื้อหาใช่ไหมว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไร关于这次调查计划เกี่ยวกับแผนของการสำรวจครั้งนี้เนี่ยนะครับผม คุณจิงหลี่เนี่ยนะเขาบอกว่าเขา说有很多不清楚的地方เขาบอกว่ายังมีหลายอย่างหลายจุดที่ยังไม่เคลียร์ คือเขาบอกว่าในแผ่นในเล่มงานเล่มเนี้ยในแผนงานแผนเนี้ยมันจะมีจุดบางจุดที่ไม่เคลียร์นะ ต่อมามาดูเรื่องที่สอง เขาบอกว่า对于วางไว้หน้าหรือหลังประธานก็ได้ ส่วน关于ต้องวางไว้หน้าประธานเท่านั้น ซึ่งจริงแล้วไอ้ประเด็นนี้อาจจะฟังแล้วงงใช่ปะแต่จริงแล้วมันก็เชื่อมโยงกับความหมายของประโยคที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้นั่นแหละอ่ะต่อไปนะ ก่อนที่ปันจะอธิบายถึงประโยคข้างล่างนี่นะ เรามาย้อนนึกถึงสมัยก่อนที่เราเรียนที่เบสิกกว่านี้หน่อย ประโยคสีน้ำเงินเนี่ยนะ男朋友对我很好แปลว่าอะไรครับผม ก็คือไอ้คุณ男朋友เนี่ยนะเขาปฏิบัติตัวต่อ我อย่างไรครับ ดี男朋友ดีต่อฉันถูกไหมครับ หรือปฏิบัติตัวต่อฉันอย่างดี ทีนี้มาดูครับประโยคข้างล่าง ถ้าเกิดว่าเราพยายามจะแทนที่ว่ามันเทียบเคียงกันได้ยังไงบ้าง ไอ้男朋友เนี่ยก็ตำแหน่งเดียวกับ他ประโยคล่างนี้ถูกไหมครับ对于ก็ตรงกับ对ส่วน我ก็ตำแหน่งเดียวกันกับ每个需要帮助的人ถูกไหมครับผม ทุกคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ต่อมาครับปฏิบัติตัวกับคนกลุ่มนี้ยังไงครับ อย่าง都会热情耐心的提供帮助ให้ความช่วยเหลืออย่างเป็นมิตรและอดทน เห็นไหมว่ามันก็คืออะไรครับ ไอ้บุคคลคนนี้เนี่ย ปฏิบัติตัวต่อคนตรงนี้ อย่างแบบนี้ ถูกไหมครับ ทีนี้ถ้าเราใช้เป็นลักษณะของประโยคบนบ้างประโยคนี้ มันก็ความหมายเดิมแค่สลับคำนิดหน่อยก็คือว่า ต่อคนเหล่านี้เนี่ยนะ เขาดีต่อเขาอย่างนี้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 ถูกไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจึงสามารถที่จะสลับได้ อย่างที่เขาบอกไว้ว่าวางไว้หน้าหรือหลังประธานก็ได้ โอเคปะอ่ะเรามาดู 关于บ้าง 关于เขาบอกว่าทำไมต้องวางไว้หน้าประธานเท่านั้น เพราะว่า 关于มันพูดว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ ยังไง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  ถูกไหมอ่ะเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับ什么是幸福พูดถึงขอบเขตเสร็จแล้วว่าเกี่ยวกับ topic ว่าอะไรคือความสุขใช่ป่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คอมมาก็อะไรก็แล้วแต่每个人都有自己不同的看法ทุกๆคนมีมุมมองที่เป็นของตัวเองที่แตกต่างกัน อย่างเงี้ย เห็นไหมอันนี้คือแบบแค่นี้เลย ประเด็นที่สาม关于ใช้ใส่ในชื่อของหนังสือ ชื่อบทความชื่อประกาศ ซึ่งแบบนี้จะไม่ใช้对于เลยเอามาดู关于中国经济的几个问题ปัญหาบางประการเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีน อย่างเงี้ยป่ะ พูดถึงขอบเขตของเนื้อหาอีกแล้วถูกไหมเอามาลองทำโจทย์ข้อนี้จุดๆ这方面的情况大家最好上网去查一查สถานการณ์ด้านนี้เนี่ยนะ ถ้าให้ดีทุกคนจะต้องไป search ในอินเทอร์เน็ต คำถามคือประโยคนี้เขาก็ต้องการเติมอะไรครับ เราต้องการบ่งบอกว่าขอบเขตของเรื่องนี้นะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ให้ไป search อินเทอร์เน็ต หรือว่าใครบางคนมีความอะไรสักอย่างกับเรื่องนี้ป่ะ ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอกเฉลย 关于ถูกป่ะ เพราะว่าเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านนี้เนี่ยนะครับผมขอให้ทุกคนนะไป search เน็ตเพิ่มนะฮะ อย่างเงี้ย แต่ละคนตอบถูกหรือตอบผิด เม้นมาคุยกันหน่อย